โดนัลด์ ทรัมป์จะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในปี สองพันยี่สิบสี่ จริงหรือไม่ เรามาฟังอัปเดตล่าสุดกันนะคะ รัฐแคลิฟอร์เนียจะมีการอนุมัติจ่ายเงิน หกร้อย เหรียญให้กับคนที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น เหรียญต่อปี แล้วก็มีข่าวว่าคนที่ไม่ใช่ citizen ไม่ใช่ใบเขียว รวมถึงคนที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็จะได้รับเงิน หกร้อย เหรียญนี้ด้วย รายละเอียดที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้ในคลิปนี้ค่ะ Tax Return ปี สองพันยี่สิบ มีการเลื่อน deadline ออกไปเป็นวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ สำหรับผู้ที่ประสบภัยพิบัติพายุฤดูหนาวในรัฐเท็กซัส ทำเนียบขาวเปลี่ยนกฎเกณฑ์ใหม่สำหรับ พี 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 Loan สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็ก จะเป็นอะไรบ้าง ติดตามชมได้นะคะ รัฐบาลไบเดนถูกโจมตีอย่างหนักหลังจากอนุญาตให้ Asylum Seekers หรือผู้ขอลี้ภัยเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกากว่าหลักหมื่นคน ในขณะที่ประเทศกำลังเผชิญกับสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ยังควบคุมไม่ได้ ไทเกอร์วูด โปรกอล์ฟชื่อดัง ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในเมื่อเช้าวันนี้ โดยได้รับบาดเจ็บที่ขาหลายแห่ง สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกา และอัปเดต Stimulus Check สาม ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ในทุกๆวันลีก็จะมารวบรวมสรุปข่าวสารต่างๆในอเมริกา แล้วก็รายงานให้คุณฟังอย่างเข้าใจง่ายและชัดเจนที่สุด หากใครชอบหรือว่าเห็นว่ามีประโยชน์ ลีช่วยประหยัดเวลาอ่านข่าวของคุณ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดอัปเดตสำคัญๆก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe สีแดงด้วยค่ะ เพราะทุกๆไลค์ทุกๆ subscribe นั้นก็มีความหมายต่อการเจริญเติบโตของช่อง LEE USA อย่างมากมายนะคะ เริ่มที่ข่าวผู้ลี้ภัยนะคะ ในช่วงรัฐบาลทรัมป์สหรัฐอเมริกาก็มีผู้ขอลี้ภัยจำนวนมากกว่า สองหมื่นแปดพัน คน จากประเทศทางแถบอเมริกาใต้นะคะ อย่างเช่นประเทศคิวบา ฮอนดูรัส กัวเตมาลา ยื่นเรื่องมาขอลี้ภัยในสหรัฐ และคนเหล่านี้ที่ผ่านมาก็ต้องรอการดำเนินเรื่องเข้าสหรัฐที่ประเทศเม็กซิโกนะคะ แต่ในวันศุกร์ที่ผ่านมา Homeland Security ได้เริ่มอนุญาตให้ผู้ขอลี้ภัยนี้เดินทางเข้าสหรัฐได้ โดยเริ่มให้เดินทางเข้าสหรัฐได้วันละ ยี่สิบห้า คน และมีแผนที่จะเพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นวันละ สามร้อย คน ซึ่งก็ทำให้เกิดข้อโต้แย้งมากมายนะคะ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ดูเหมือนว่าจะควบคุมไม่ได้ และการปล่อยให้ผู้ลี้ภัยเดินทางเข้ามาวันละหลักร้อยคน จะเป็นการเพิ่มการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้โรคระบาดนี้ควบคุมยากขึ้นไปอีกหรือเปล่า ในขณะที่อีกฝ่ายก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถือว่าเป็นการให้สิทธิมนุษยชนแก่ผู้ลี้ภัยเหล่านี้ เพราะหากต้องปล่อยให้คนกลุ่มนี้รอการดำเนินการที่ประเทศเม็กซิโกต่อไป ก็จะมีความเสี่ยงที่จะโดนแก๊งค้ายาลักพาตัวข่มขืนหรือว่าทำมิดีมิร้ายได้ ซึ่งผู้ลี้ภัยเหล่านี้นะคะ หากสถานการณ์ทางการเงินดีหน่อย ในขณะที่รอการดำเนินการเข้าสหรัฐอยู่ที่ประเทศเม็กซิโก ก็จะมีการเปิดโรงแรมนะคะ เพื่อพักอาศัย แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะต้องอาศัยอยู่ในเต็นท์ข้างถนนนะคะ แล้วก็รอรับความช่วยเหลือทางด้านอาหาร แล้วก็ทางการแพทย์จากกลุ่มอาสาสมัครผู้ใจดีเท่านั้น คำถามในวันนี้นะคะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ เห็นด้วยหรือไม่กับการปล่อยให้ผู้ลี้ภัยเข้าสหรัฐในช่วงโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการรักษาสิทธิมนุษยชน ช่วยกันแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ไปต่อกันที่เรื่องของเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลสหรัฐนะคะ สำหรับ stimulus check รอบสาม หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ จะมีการโหวตในสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐภายในอาทิตย์นี้ ยืนยันจากปากของแนนซี่ เพโลซี ก่อนที่เรื่องจะเดินหน้าเข้าสู่วุฒิสภาสหรัฐในขั้นต่อไป ส่วน พี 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 Loan สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็ก ทางทำเนียบขาวก็ได้ออกกฎใหม่นะคะ เริ่มวันพุธนี้เป็นวันแรก พี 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 Loan จะเปิดรับแอปพลิเคชันเฉพาะธุรกิจที่มีพนักงานน้อยกว่า ยี่สิบ คนเท่านั้น และจะเปิดรับสมัครเป็นเวลา สอง อาทิตย์ ทางด้านผู้เชี่ยวชาญก็แนะนำให้ผู้ประกอบการยื่นเรื่องโดยเร็วที่สุดนะคะ เพราะถึงแม้ว่าจะเปิดให้สมัครเป็นเวลายาวนานถึง สอง อาทิตย์ แต่งบประมาณนั้นก็มีจำนวนจำกัด ซึ่งก็ไม่รู้ว่างบส่วนนี้จะเพียงพอแก่ธุรกิจจำนวนมากน้อยแค่ไหน จึงแนะนำให้ผู้ประกอบการที่ต้องการเงินช่วยเหลือสมัครรับ พี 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 Loan โดยเร็วที่สุด ส่วนรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ จะมีการจ่ายเงิน stimulus check หกร้อย เหรียญให้แก่คนที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น เหรียญต่อปีเท่านั้น นอกจากนั้น stimulus check จำนวน ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน ใบ จะมีการจ่ายให้คนที่มีเลข ไอ ที ไอ เอ็น number ที่มีรายได้ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปี ซึ่งคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เข้ามาอยู่ในสหรัฐอเมริกาอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และไม่ได้รับ stimulus check ในรอบที่ผ่านๆมา คนกลุ่มนี้นะคะ จะได้รับเงินช่วยเหลือ หกร้อย เหรียญจากรัฐแคลิฟอร์เนีย คำถามต่อไปก็คือ แล้วจะจ่ายเมื่อไหร่ สำหรับคนที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น เหรียญต่อปีในแคลิฟอร์เนียนะคะ จะได้รับเงิน หกร้อย เหรียญภายใน สี่ถึงห้า อาทิตย์ หลังจากที่คุณยื่นเสียภาษีปี สองพันยี่สิบ ในกรณีที่คุณเลือกรับเงินแบบ direct deposit นะคะ และ หกถึงเจ็ด อาทิตย์ หากคุณเลือกรับเงินเป็นเช็คทางไปรษณีย์หลังจากที่คุณยื่นภาษี ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านที่จะได้รับเงินในรัฐแคลิฟอร์เนียด้วยนะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่อาศัยอยู่ในรัฐเท็กซัส คุณได้รับการยืดระยะเวลาการทำ tax return ปี สองพันยี่สิบ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ โดยจะมีการยืดเวลาไปแบบอัตโนมัติ คุณไม่ต้องไปทำเรื่องอะไรทั้งสิ้น และสำหรับคุณผู้ชมที่อาศัยอยู่ในรัฐอื่นๆ คุณมีเวลาไปเสียภาษีจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนเหมือนในทุกๆปีนะคะ เราไปต่อกันที่ข่าวการเมืองร้อนแรงในสหรัฐนะคะ โดนัลด์ ทรัมป์จะขึ้นพูดในงาน Conservative Political Action Conference นะคะ ที่รัฐฟลอริดาในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งเรื่องที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดก็คือ โดนัลด์ ทรัมป์จะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นตัวแทนของ Republican จริงหรือไม่ ซึ่งล่าสุดทางทีมทรัมป์ก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลนะคะว่า โดนัลด์ ทรัมป์จะขึ้นพูดในหัวข้ออะไรในงานที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้ แต่ก็มีหลายเสียงยืนยันว่า ทรัมป์จะใช้เวทีนี้ในการประกาศการกลับมาลงสนามเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ อีกครั้ง สุดท้ายแล้วความจริงจะเป็นอย่างไร เราก็ต้องมาฟังจากปากของโดนัลด์ ทรัมป์ในวันอาทิตย์นี้นะคะ ปิดท้ายข่าววันนี้กับข่าวอุบัติเหตุทางรถยนต์ของไทเกอร์วูด โปรกอล์ฟวัย สี่สิบห้า ปี ขณะนี้ก็กำลังได้เข้ารับการผ่าตัดด่วนนะคะ หลังจากได้รับบาดเจ็บที่ขาหลายแห่ง โดยหน่วยกู้ภัยใน แอล เอ County ก็ได้รับแจ้งอุบัติเหตุในเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะคะ ในช่วงเช้าวันอังคาร ตามเวลาท้องถิ่น เมื่อรุดไปที่เกิดเหตุก็พบรถพลิกตะแคงข้างในสภาพเสียหายอย่างหนัก เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้เครื่องตัดถ่างเพื่อช่วยคนขับที่ติดอยู่ในซากรถออกมา และพบว่าเป็นไทเกอร์วูดนะคะ โปรกอล์ฟชื่อดัง จึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ ยู ซี แอล เอ ทันที ซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนี้ตามรายงานก็ไม่มีคู่กรณีนะคะ และไม่มีผู้โดยสารคนอื่นเข้ามาโดยสารในรถด้วย โดยไทเกอร์วูดได้เข้าพักที่เมืองลอสแอนเจลิสในสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพกอล์ฟ พี จี เอ ทัวร์ก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุดังกล่าว ก็ต้องขอส่งกำลังใจไปให้ไทเกอร์วูดแล้วก็ขอให้การผ่าตัดนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนรายการลีมันนี่ที่ทุกคนถามถึงกันเข้ามา ตอนนี้ลีก็กำลังตั้งใจทำคลิปใหม่ๆ ตอนใหม่ๆออกมาอยู่นะคะ ยังไม่ได้หายไปไหน วันนี้ก็เท่านี้ก่อน หากใครชอบคลิปนี้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่อง LEE USA ให้ทำรายการดีๆออกมาเรื่อยๆ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย